หาที่สองเลยว่านี่แม่
อืม อิหยังเนาะบัดนี้
ฮู้จังที่ให้ฮู้ว่าเป็นเลขพระเจ้าคือชินเองลอตเตอรี่เพิ่นเองจังบ่ บ่ได้คิดว่าที่เก่งอันไรแล้วว่าความเก่ง นี่ล่ะเพิ่นว่ากรุงเทพว่าซั่น กรุงเทพคนเว้าว่ามันบ่แม่นแล้วบ่ได้มีแต่กรุงไทยจริงตามแต่ก็ได้แล้ว นี่ล่ะเพิ่นว่า โคราชอันใดก็ โคราชโคราชว่าซั่น
ตกลาว โคราช
โคราชสิ
ตกลาวเฉย
ลูกโคราชกันเอง
โคราช
โคราช
บ่คิดบ่หยัง
กันเองเด
บ่มีหนี้มีสินนะฮะ บ่ได้รับผิด้ชอบ บ่ได้ล้างถ้วยล้างจาน บ่ได้ซักแผ้ซักผ้า หัวเราะอย่างเดียวนะแต่ละมื้อนะครับ ลำไปเรื่อย เว้าไปเรื่อย โอ้ หัวด่วนซะเนาะ สิได้คลิปสุดท้ายซะเนาะ
เอาไป เป็นตานั่นเดี๋ยวจะตำพริกแม่ ตำพริกหรอ
เสียงตำพริกก็หัวเราะครับพี่น้อง
ทั้งวันเนี่ยจะตำคกเดี๋ยวที่เราจังคกอ่ะ เห็นแต่เพิ่นตะกี้ตำคกว่างเนาะครูนจึก
เออ
ว้าย
เพิ่นเห็นทะเบียนรถเพิ่นเริ่มแนมเห็นนะฮะห้าสี่สองก็เลย
ถ้าเราเอาไปกันตำมันที่เบิ่งเอานะ
อั่น บอกเลข
ตำแล้วนี่
บอกบ่ถูกจักเที่ย ปีกว่าแล้วนะฮะ
แค่นเป่าแค้นถึงคะแนนพวงทงของทาง ให้หน้า สวยมาก
อารมณ์ดีแท้แม่ใหญ่นี่
ว่าตกหัวเมื่อไหร่นี้จะรถ เป่าแก้นไล่ชุดคะแนนท่านสวยฮัน เฮ้ย ลูกพระเจ้าซื้อพ่นนี่มันคือกัดตำพริก มันหัวเลย
อิหยังตำบักพริกก็สิหัวเราะบ่
ว้ายก็แต่ยิ่งคักนี่แน่เนาะ
เอาตำบัก ตำบักพริกนี่แหมก็สิหัวเราะมันตลกจั่งใด
อ้อชื่อเลข เพิ่นมือแน่เนาะตำพริกแม่ก็ ห้าที่สองไม่ได้แต่ยิ่งคักคักนี่แน่บ่เนาะพอเพิ่นตำพริกแม่
ตำบักพริก ตำบักพริกเป็นห้าสี่สอง
ห้าที่สอง
ตำบักพริกนี่นะ
ตำพริกอะเสียงคกพริกเพิ่นน่ะเสียงคกพริกเพิ่นน่ะ
โอ้โห ตำบักพริกดัง อั่น ดังโป๊กโป๊กเดะ มันบ่แม่นดังห้าสี่สอง
บ่แม่นดังปกๆแล้ว ตำพริกไปล่ะ เพิ่นตำพริก อะเสียงคกหินเพิ่นนั่นคกเล็กเพิ่นน่ะดัง
ดังจั่งใด
ดังว่า วันนี้พอดีว่า เลขก็อยู่ในอันรถเก๋งนี่ว่าบัดเพิ่นตำพริกเนี่ย
อืม
บอกเลขสามตัวมาเลยแม่เนาะห้าสี่สองอ่ะ
อืม คือสิบ่ได้คิดหยังแต่ละมื้อเนาะ
ว้าวความจริงเลย
หนี้สินก็บ่มีเนาะ มันยังหัวเราะอย่างเดียว
เพิ่นให้เราว่าสิบ่มีหนี้สินตัวเพิ่นก็สิได้ใช้หนี้เพิ่นตัว รถนี่คันนี้มันนั่นสิ
โอ้
แปดแสนพุ่นบ่ดิ
หวาน <laughs> ไทยซื้อครับ
สิพาเอามาสนี่พ่อสิไหวบ่นี่บ่มันสิซ้ำนี่
เมียทองมันอารมณ์ดีโพด อีหยังก็หัวเราะตำบักพริกก็หัวเราะนะครับ บอกเลขความงวดนี้
สนี่
บอกก็บ่ถือดอกบ่ต้องซื้อดอกผมก็ทายไปงั้นแหละฮะ
สิไหวนี่
ห้าสี่สองมันบอกนะครับ อย่างน้อยๆก็สักสิบบาท บรรยากาศบรรยากาศ สบายตัวผู้เฒ่า บ่มีหนี้มีสินนะครับตื่นมาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังนะครับ อารมณ์ดี บ่ต้องไปคิดหลายนะครับ บัตรเครดิตแน่หนี้เงินดอกเงินกู้นะ เงินลงเงินล้านหนี้ธกสบ่มีนำเขาเลยครับแม่ท้องนะฮะ คิดว่าอารมณ์ดีครับ บรรยากาศอยู่บ้าน หุนหวยนะฮะว่าจิโปแล้วนะครับ จักสิเก็บไว้หาสิแตกอิหยังนะฮะหลายโพด ทำไมเราไม่โปรเลยไม่ขายไปเลยนะครับ ความคิดง่ายๆก็ ตังมันมีแต่มันมีบ่หลายครับ มันหมุนเปิดเฟื่อนค่าบ้านก็บ่ทันได้จ่ายนะฮะค่าข้าวค่าของค่าน้ำค่าไฟติดมาเรื่องทั้งเนิดแต่ว่าหั้งมีปืนเด้ ให้สิเก็บไว้หยังหลายจมเจ้าของนะครับบ่มีหยังไปเบิ่งไปเบิ่ง สร้างใหญ่เขานะครับปั๊บ เขาเฮ็ดอีหยังกัน อันนี้เป็นไม้สัก เอ่อทรง ทรงมือสอนนะครับ เป็นของช่างแม็ก ฝีมือดีฝีมือดีนะฮะเรียบเรียงงามดี ฝีมืองามขึ้นไปเรื่อยๆ ชุดนี้รอใส่งามนะครับ งามเบิดบ่มีเงินไปเอา โอ้ยนะฮะหม่องเฮ็ดงานเขาอันนี้ขัดเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ที่นี่นะครับรอประกอบ หน่อยด้านนี้ด้านนี้ อุปกรณ์คอรอแคลนะฮะ โอ้ นี่ฮะ นี่เป็นของ เสียโอนะฮะ เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะฮะล่องนิ้วตัวนี้ ตัวกำคอล่องนิ้ว ก็ ฝีมือดีครับพี่ ปรับเรื่องท้ายเรื่องเอ่อเจียโค้งตกแต่งอะไรต่างก็ลงตัวดี แล้วก็เดินล่อง พอดีพอดีครับ บ่ต้องมานั่งขัดเสียเวลาเวลาเสียอนาคต <laughs> โอ้ยบ่เป็นยาเสพติด นะช่าง บรรยากาศ แวนสร้างบ่หุ่นก็ไปหากินหญ้าทั้งหุ่นโอ้ย บรรยากาศหลังบ้านนะครับ ดีกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วโอ้ย บรรยากาศบรรยากาศเบ้ยนะครับ ฝุ่นได้เสียงดังได้นะฮะฝุ่นก็ลงหน้าพอดี นะครับ บรรยากาศ ประกอบไปนะฮะแบ่งปันกันไป พอมีรายได้นะครับ อันนี้ อันนี้ตัวขา ขากล้องนะครับเอาไว้ติดตรงตรงด้านหลังตรงพันท้าย เอาไว้ติดเลเซอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์ช่วยเล็ง อันนี้เป็นตัวมินิ เกตกุดุดแต่ว่า บ่เป็นคนเด้ปืนกุดุด <laughs> งามดีแต่ละเบิ่งน้ำเนี่ย นะฮะ ในเมืองไทยไม่มีนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ทรงแบบนี้นะ แบบดีๆเขาเฮ็ดไปเบิดแล้วนะเหลือแต่แบบนี้แหละ ชุดนี้เป็นตัวใหม่ครับ ประกอบวันนี้นะครับ ตัวใหม่ใหม่ก็ต้องรอลงสีขัดแล้วก็ลงสีนะครับ อันนี้ลงไปแล้วนะครับ รอบนึง ตัวมินินะครับ ยังไม่ได้ถ่ายทำยังไม่ได้ลงนะครับ เก็บไว้สะสมนี่แหละฮะ
ส่งเขา
อันนี้นะฮะ
ยังแม่
โอ้ย
พ่อ
สิโปอยู่ครับ
แม่ก็ยัง
ผู้ใดสิอยากได้
รัฐบาล ผู้เพิ่น
<laughs> ขายจากพันนี่แหละ นะฮะ
ที่
โอ้ กวนไปฮอดไสแล้ว
รถก็ว่าเหลืออยู่สี่ปีว่าซั่น
นะ
ว่าซั่นลูก
เขาซื้อสดเขาซื้อสดสิเสียได้บ่นี่เลขนี่แต่แต่รถยังเดาบ่ถูก
ฮะ
ซื้อสด
ซื้อรถสด
แม่นบ่แม่นผ่อนสิเสียบ่นี่บอกตั้งแต่รถยังว่าบ่ถูกจะได้ไปบอกเลขมันสิถูก
ซื้อซื้อซื้อเงินสด
แม่น
เงินสดแล้ววันนี้ก็เป็นแปดแสนบ่
ก็ประมาณนั้นล่ะ เสียแปดแสนหม้องได้มึงสภาพ
อันนี้ก็ฟัง
นะฮะเซลเพิ่นเล่น หยอกเพิ่น อันนี้เขารอกำลังรอประกอบกันนะครับ อันนี้ของค่ายประกอบ
คักเด้อ เราเป็นมีบุญวาสนาของเพิ่นเด้อพ่อ
อืม ไปไป
เพิ่นเป็นพี่คือเป็นพ่อของโตเด้อล่ะเอ้ย
หัวแต่เฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดเองเลยครับหุ่นหวยมากเพราะว่า เอ่อตัวผมเองส่วนมากจะอยู่หม้องนี้นะครับ กกดานอยู่หม้องนี้ <laughs> เป็นหม่องนั่งเอ่อรับโทรศัพท์นะครับ รับออเดอร์ที่นี่นะครับบายเทขนาดนะครับ ฟังเพลงไปบรรยากาศ หัวเทเซ็ตนะครับ งบทำเองอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ หลังคา แล้วก็ติดกันร่อนด้วยนะครับ มัดด้วยผ้าห่มนะครับ ของลูกเหี่ยวใส่นะครับก็เลยบ่ได้ไว้นอนมามัดไปนี่ ไปแล้วครับบ่มีอะไรสาระทายเล่น
เท่าล่ะ